C G M forty-eight!
ในบางทีจะวิ่งสุดแรงภายใต้ฝูงชนคงจะไม่พ้นที่จะต้องชนเขาบ้างใช่หรือเปล่าแม้จะช้าๆค่อยๆเดินไปผ่านมาไม่ต้องไปไม่นานไปต้องไปให้ทันเวลา มากกว่าการพยายามใส่ทุกความคิดที่มากมายแค่วิ่งไปสู่จุดหมายในทุกๆนาทีไม่ว่าจะลงสักแค่ไหนจะป้องกันสักเท่าไรไม่มีใครต้านทานที่ไหนที่มีรู้สึกกำลังตรงไหนมันหนักเหลือเกินจากข้างใน ที่ดูมันช่างร้ายกาจอย่างนี้คิดทำทุกสิ่งต้องการเป็นจริงวิ่งไปข้างหน้าเสมอ ฉันจะต้องไปฉันจะต้องไปถ้าไม่ใช่ฉันที่ไปใครก็พูดว่าไปไม่ลายไม่เคยสนใจจะสตาร์ทเติมใจตัวเองแล้วปล่อยเราเดียวได้หรือไปคนทั้งโลกนั้นที่หยุดการเดินและเคลื่อนไหวในตอนเช้าคือเช้าของวันใหม่ มาเถิดนะมาเปลี่ยนแปลงยุคสมัย ใครที่ไม่เข้าใจช่วยออกให้ฟังนี้ได้ไหมฉันอยากจะเดินนับหนึ่งเพื่อเริ่มใหม่เดินพายุเดินมาไม่มองไปข้างหน้าก้าวต่อไปก้าวเดินเรื่อยไปมีเพียงความตั้งใจ ด้วยความตั้งใจเท่านั้น ต้องเปลี่ยนทุกๆอย่างจากทั้งวันเป็นเช่นนี้ตลอดมาเสมอใช่ไหมและมีฉันคนเดียวเหมือนเดิมและทุกอย่างก็ดีไม่เป็นไร ฉันจะยังต้องไปถ้าไม่ใช่ฉันที่ไปไม่ต้องพูดว่าไปไม่ลายไม่เคยสนใจจะสนใจ ไม่ลงเดียวได้ไม่ไหวต้องจำวันนั้นที่หยุดการเดินและเคลื่อนไหวในตอนเช้าคือเช้าของวันใหม่ มาเถอะนะมาเปลี่ยนแปลงดูสักไหม
เออ อ่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันดีกว่า อ่ะพวกเรา ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด รุ่นที่สี่ สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะหงหยก ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีเจ้าวาเลนไทน์ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด เจ้า
สวัสดีเจ้า เอล ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด เจ้า
สวัสดีเจ้า ชีเน่ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด เจ้า สวัสดีเจ้า นิชา ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด เจ้า สวัสดีเจ้า ไก่ฟ้า ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด เจ้า สวัสดีเจ้า สตางค์พร ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด เจ้า
อ่าก็แบบว่า ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่งานกิจกรรมฮับขวัญน้องหล้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นอ่ะ เป็นยังไงทุกคนโชว์แรกของพวกเราเป็นยังไงบ้างคะชอบกันไหม
ก็คือพวกเราพยายามตั้งใจกันมากๆเลยจริงๆนะคะ อยากให้แบบผลลัพธ์ออกมาได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วใช่ค่ะ
งั้นเราสัมภาษณ์ความรู้สึกดีกว่าไหมคะแบบว่าเต้น Generation Change เป็นไงบ้างคะพี่เอล
อืมเพลง Generation Change ใช่ไหมก็ตอนแรกที่ได้รู้ว่าแบบได้เต้น Generation Change นี่ก็แบบ แทบจะกรี๊ดออกมาเลยอ่ะใช่
เพราะเพลงดีใช่ไหมล่ะ
เพลงดีมากรุ่นสามก็ทำไว้ดีมากแล้วเราก็เลยกังวลว่าเราจะทำถึงไหมเนี่ยรุ่นสามมาอยู่ด้วยเนี่ย
แล้วเป็นไงคะแบบโอเคไหมมันดีหรือเปล่า
แล้วก็ขอแนะนำอีกร นะคะว่าเพลงที่เพิ่งจบไปคือเพลง Generation Change ค่ะ ซึ่งเป็นเพลงเดบิวต์ของพี่ๆรุ่นที่ สาม นั่นเองค่ะ และก็เป็นเพลงที่พวกเรารุ่น สี่ ใช้ออดิชั่นเข้ามาด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นเพลงที่มีความหมายกับพวกเรามากๆ ใช่ พวกเราก็ตั้งใจทำให้เต็มที่นะคะ ความหมายก็ดีเหมาะกับน้องๆรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างพวกเราค่ะ
ใช่ ซึ่งเราก็ไม่ได้มีแค่ perform เดียวนะคะทุกคนก็อันเนี้ยมันเรียกว่าน้ำจิ้มเล็กๆมากๆเลย
อ่าทุกคนหายเหนื่อยกันหรือยังคะ หายแล้ว แล้วทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยอ่ะขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ งั้นก็มาเริ่มกันเลยค่ะ
อาเส้นนี้ล้อลายในดวงดาวพาฉันเข้าไปเจอเมืองที่งามงามสีต่างๆคนรอยยิ้มมีใจที่เต็มเปี่ยมในทุกทุกวันหัวใจอ่อนโยนอบอุ่นและคุ้นเคยบางอย่างอยากจะแนะนำให้เธอรู้จักกัน ในค่ำคืนนั้นที่เราได้พบได้เจอได้สัญญา และพรุ่งนี้เป็นยังไง หากอนาคตที่ไว้เวลาอ่อนโยนกว่าที่ฉันคิดมองไปทุกทางไม่ชัดเจน ฉันเข้ามาซื้อ คราวนี้ความรู้สึกดีๆมันอาล้นออกมา มองที่ฉันข้างในแววตาแล้วเธอจะเข้าใจ เธอและฉันจะก้าวเดินไป ไปนะไปด้วยกัน แล้วไม่มีวันหยุดหาย มันพัดกลายเป็นใจ โลกนี้ยังคงคงเดิมเปลี่ยนแปลง ไม้ขึ้นใหม่ ทำให้เราที่ตรงไหน จะลุกมาพบอะไร ความเป็นคนดี ที่เคยมี คงยินดีให้มันใหม่ และคงให้เป็นอย่างไร หากเราคงเดียวไว้เลย อ่อนโยนกว่าที่ฉันคิดมองไปทุกทางและชัดเจนยังคง มาสงครามประเทศมาถึงตอนนี้ความรู้สึกดีๆมันอาจลดลงมา มองที่ฉันข้างในแววตาแล้วเธอจะเข้าใจ เธอและฉันจะก้าวเดินไป ไปนะไปไปกัน สิ่งที่เป็นตีกรอบต่างเดินตีไทยบังคับบ่ชอบปลุกอกปลุกใจ บาหันตามออกจะอู้กับไผ ให้หูคำตอบ ต้องสู้แค่ไหน ที่เท้าเราไปไม่ถึง ต้องยากแค่ไหนที่ใจเราต้องยอม อยู่ตรงที่ข้างใน ต้องการอดทนสักคือคำตอบ ด้วยกันแล้วไปต่อยกันเนอะ สู่ยอดเขาที่สูงที่สุดในดินแดนใดพวกเรารวมเคียงฟังฟ้าจะปีนขึ้นไปและจะไม่มีอะไรที่สูงเกินไปกว่า ปล่อยวางมันไปกับเรื่องวุ่นวายในใจ โลกที่สวยงามรอฉันอยู่ข้างหน้า ด้วยนี้ช่วยปาเอาไปถึง เมื่อได้เจอและได้สัมผั มันมาสักครั้งวันนั้นที่สูงที่เฉียดฟ้าไกล ต่อให้เขาลูกไหนจะสูงไม่ใช่เรื่องใหม่ จะเดินต่อไปข้ามไปจะไม่ยอมแพ้ เขาจะสู้สู้แค่ไหน จะบินขึ้นฟ้าจะไม่มีอะไรที่สูงเกินไปกว่า ปล่อยวางลงไปถ้าเรื่องวุ่นวายในใจโลกที่สวยงามรอฉันอยู่ข้างหน้า ให้เพลงนี้ช่วยพาเราไปถึง ที่ที่ตามหา อิสระที่ปลายฟ้านั้นรอเขาอยู่ ให้เพลงนี้ช่วยพาเราไปถึง ลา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  ให้เพลงนี้ช่วยพาเราไปถึง
เย้ก็จบไปแล้วนะคะ อีกสองเพลงที่เรานำมาแสดงกันในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็สนุกไปกับพวกเรานะ งั้นเรามาแนะนำเพลงที่เพิ่งจบไปกันดีกว่า เพลงแรกชื่อว่าเพลงอะไรคะ
เพลงเชียงใหม่ หนึ่งศูนย์หก นั่นเองค่ะ ซึ่งเพลงเชียงใหม่ หนึ่งศูนย์หก เนี่ยเป็นเพลงที่มีความสำคัญต่อต่อ ซี จี เอ็ม มากๆเลยก็คือเป็นเพลงเดบิวต์ของรุ่นหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเพลงที่ถ้าใครๆฟังเนี่ยจะต้องนึกถึง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งนะคะก็คือเพลง สองห้าหกห้า ค่ะ ซึ่งเป็น original song ของ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด เลยนะคะ พอพูดถึงเชียงใหม่เนี่ยก็จะนึกถึงภูเขาดอยต้นไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็เพลง สองห้าหกห้า เนี่ยก็เป็นเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวตรงนี้ได้ดีมากเลย แล้วก็เพลง สองห้าหกห้า เนี่ยก็เป็นเพลงออดิชั่นของพวกเราด้วยเหมือนกัน ใช่ ใช่ เป็นเพลงออดิชั่นร้องซึ่งสูงมากเลยเนาะ แต่ว่าแบบพวกเราก็ผ่านมันไปได้แล้วเออใช่
อ่าสักนิดสักหน่อยเล่าบรรยากาศตอนซ้อมกันไหม ถามชิเน่ดีกว่าตอนซ้อมรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลย พวกเราตื่นกันมาตั้งแต่เจ็ดโมงเลยนะคะทุกคนเพื่อมาซ้อม
แล้ว
เฮ้ยแต่ว่าคนที่ตื่นเจ็ดโมงทุกวันเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ ยังไงคะการที่คุณตื่นมาเจ็ดโมงทุกวันแบบอธิบายเล่าประสบการณ์นี้
ก็จะมีอยู่คลาสหนึ่งที่ทำให้เสียน้ำตา กับการซ้อมค่ะใช่ ก็เลยแบบฝึกเพิ่มต้องทำให้ได้นะคะใช่ก็มาวันนี้ทำได้ไหมคะทำได้
เก่งมาก เก่งมากมากจริงๆ
เก่ง
ใช่
และตอนตอนนี้นะคะก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่าทุกคนก็ได้รับกำลังใจเต็มเปี่ยมทั้งจากทุกคนแล้วก็ตัวพวกหนูเองที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะ แต่ว่าถึงแม้จะเป็นเพลงสุดท้ายพวกหนูก็จะทำให้เต็มที่เหมือนเพลงที่ผ่านๆมานะคะ เพราะงั้นก่อนที่จะไปเพลงสุดท้ายขอเสียงทุกคนอีกรอบได้ไหมคะ ถือว่า ดังไปถึงกรุงเทพเลยค่ะ เก่งมากเลย
อ่าถึงมันจะเป็นช่วงสุดท้ายก็ตาม แต่ว่า ถึงจบงานนี้แฟเอ้ยนี้แล้วเนาะแล้วก็ยังมี High Touch กันอยู่นะคะทุกคน แล้วก็นอกจาก High Touch นี้เราขอฝากงาน ครบรอบ แปด ปีเนาะของเอ่อ สี่สิบแปด ที เอช นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าในงานนั้นจะมีอะไรทุกคนลองเดากันดู อะไรสองทุ่มนี้สองทุ่มนี้กดเลยนะ
กดอะไรนะเมื่อกี้เออ
สองทุ่มนี้กดบัตร
อ่า แน่นอนว่าเราแบบอยากให้ทุกคนลอง spoil คนละคำหน่อยว่าแบบ fan meet ของเราจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มที่สตางค์ปอแล้วกัน
เต้นค่ะ
อืมลิง
ลิงอ่ะ
ลิง
ของหนูก็ม่วนละกันค่ะ
ซนค่ะ
มีมีเต้นแล้วก็ต้องมีร้อง
ให้เป็นท่าได้ไหมคะ
เออไหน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 
ท่าเดียวเล็ก
อ่า ใช่แล้ว fan meet ของพวกเรานะคะ ก็แล้วก็ Secret อีกอย่างหนึ่งคือ บัตร วี วี ไอ พี ของเราแพงสุดของเรามีแค่ ยี่สิบ ที่นั่งเท่านั้น ใช่ ทุกคนก็สองทุ่มปุ๊บกดเข้าเลย
เพราะฉะนั้นก็สู้ๆกับการกดบัตรนะคะ
อ่า
ก็เป็นโชว์ที่พวกเราตั้งใจมาก ๆ แบบว่าคิดแบบว่าคิดหลายขั้นตอนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่อยมาก
ใช่ อยากให้ทุกคนมาเห็นพัฒนาการของพวกเราด้วยค่ะ
อ่านอกจากนี้เรามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยไหม
อ่างั้นเรามาถ่าย
ต้องขอโฟเพ
ทุกคน
รุ่นสี่นะคะ
เป็นรูปหัวใจเป็นรุ่นสี่ได้ไหม
สี่นะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นท่ารุ่นสี่นะคะ
หัวใจสี่หนึ่งสองสาม
หัวใจเอาหัวใจ นิ้วชี้กับนิ้วกลาง
เออ ถูกต้อง
อ่า ค่ะก็มาถึงในช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ แล้วก็มีเพลงร้องอบอุ่นซึ้งๆมามอบให้ทุกคนด้วยนะคะ ซึ่งเพลงนี้ก็มีชื่อว่าอะไรนะคะคุณหงหยก
อานาตากะอิเทคุเรทาคาราหรือก็ในภาษาไทยที่มีชื่อว่า
บ้านแห่งหัวใจค่ะ
เมื่อบทเพลงแห่งความทรงจำนั้นกำลัง นาฬิกามันย้อนเวลาให้กลับขึ้นมา น้ำในตาหยดลงมาแล้วมันก็ไหล ไม่หยุด เธอคือสิ่งมีค่าในความทรงจำ ทางที่เป็นฉันที่ฝันมากมายในใจในวันที่ฉันยังไม่เข้าใจอะไรแต่แล้วเธอก็ได้ยื่นมือมาช่วยฉัน คำจะบอกต่อสิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือการตั้งใจเดินทางมุ่งไปไม่หยุดคำนั้น ช่วยฉันให้ฉันได้มีแรงขึ้นมา あなたがいてくれたからต่อให้ไกลแค่ไหน ก็จะเดินก้าวไปต่อ เพราะชีวิตฉันมีเธอ ที่เป็นที่พักพิงใจ และคอยปกป้องฉันด้วยความอ่อนโยนเรื่อยมา เพราะฉันมีเธอ ที่เป็นดังบ้านของหัวใจ หากแค่ไม่ยอมแพ้ เราต้องไปได้ถึงสักวัน และทุกทีที่ฉันเสียใจ แค่เดินไปแล้วได้เจอเธอ ก็มั่นใจ ต่อให้ไกลเท่าไรก็สู้ไหว เพราะฉันมีเธอรออยู่ รู้เหมือนกัน ว่าฉันเติบโตพอหรือยัง เป็นผู้ใหญ่ขึ้นไหม จากวันแรกที่เริ่มเดิน ตั้งแต่ไม่รู้อะไร พูดจาก็เอาแต่ใจ ฉันเองไม่รู้ตอนนี้ฉันเป็นไปแค่ไหน อยากรู้เหมือนกัน ว่าฉันเติบโตพอหรือยัง น้ำตาที่ไหล ระหว่างทางนี้ไปมากมาย แล้วเราก็ได้พบกัน ย้อนกลับมาที่เดิมของเรา ก็เพราะเธอ คอยดูแลฉันตลอดมา กำลังใจที่ยิ่งใหญ่
ไว้เจอกันที่งานไฮทัชนะคะ
ไว้เจอกันนะคะ
บ๊ายบาย